แชะ แชะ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  แชะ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  ก่อนจะกินก็ยังไม่วายไม่วายเมื่อถืออาวุธคู่กายจะยังไงต้องแชะไว้ก่อนคนมันชอบแล้วจะให้ทำยังไงยิ่งหน้าเป๊ะเมื่อไรต้องถ่ายไว้ทุกขั้นทุกตอน ถ่ายคนเดียวมันชักไม่ work เท่าไร feel เดิมซ้ำมาซ้ำไปอะไรเริ่มไม่เข้าท่าอยากมีใครมาแจมด้วยกันสักทีถ่ายกับเพื่อนทั้งปีไม่ค่อยมีชีวิตชีวา ขอตัวช่วยหน่อยจะได้ไหม นะจุดนี้คงไม่ใช่ใคร เธอนั่นแหละถึงจะถูกใจ แชะแชะอยากมีรูปกับเธออยากเซลฟี่กับเธออยากถ่ายคู่กับเธอ แชะแชะอยากเซลฟี่กับเธออยากแก้มชนกับเธอทำหน้าแบ๊วกับเธอ ถ่ายรูปเดียวๆมันเปลี่ยวราอยากชวนเธอมาอยู่ข้างๆกันฉันคงสุขใจใกล้เธอทุกวันหน้าตาเบิกบานเท่าจานดาวเทียมโลกใบนี้คงเป็นสีชมพูหัวใจพองฟูมีเธอคู่เคียงจะเก็บรูปเราเอาไว้ข้างเตียงโอมเพียงให้นอนหลับฝันดีนั่งยิ้มคนเดียวเปล่าเปลี่ยวมานานรอคนสำคัญทุกวันทุกวีปัดกวาดห้องใจ เอาไว้อย่างดีหวังว่าจะมีเธอนี้เปิดกลอนห้ามตัวน่ะได้ห้ามใจไม่ทันแอบเอาไปฝันเวลาเขานอนว่ามีพระเอกเชกเช่นละครเข้ามาว่าวอนขอเซลฟี่ เรา ถ่ายคนเดียวมันชักไม่ work เท่าไร feel เดิมซ้ำมาซ้ำไปอะไรเริ่มไม่เข้าท่าอยากมีใครมาแจมด้วยกันสักทีถ่ายกับเพื่อนทั้งปีไม่ค่อยมีชีวิตชีวา ขอตัวช่วยหน่อยจะได้ไห นะจุดนี้คงไม่ใช่ใคร เธอนั่นแหละถึงจะถูกใจ แชะแชะอยากมีรูปกับเธอ อยากเซลฟี่กับเธออยากถ่ายคู่กับเธอ แชะแชะอยากเซลฟี่กับเธอ อยากแก้มชนกับเธอทำหน้าแบ๊วกับเธอ แชะแชะอยากมีรูปกับเธอ อยากเซลฟี่กับเธออยากถ่ายคู่กับเธอ แชะแชะอยากเซลฟี่กับเธอ อยากแก้มชนกับเธอทำหน้าแบ๊วกับเธอ
ขอต้อนรับน้องลาดา อาร์สยามค่ะ แล้วก็คุณพ่อด้วยค่
และคุณพ่อบุญโทน
สวัสดี
ะบุญทนคน
เชิญ
ครับสวัสดีคร
หนุ่มขอบคุณแดนเซอร์
เชิญครับคุณ
ั
ทุก
พ่อ
บสวัสดี
คนขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ สุดยอดเลยัลูกขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร บลดา
ตายแล้วไม่รู้เลยว่าอายุ 18 สวยและสูงพี่อยากไปยืนอยู่นี่เลย
นี่
พี่อยากไปยืนอยู่นอกสตู ทำไมอ่ะ
สูงเท่าไหร่นะฮะ
น่ารักมาก
น่าจะเกือบ170แล้วค่ะ
โอ้
โอ้ยแล้วอายุ
โห
18 เองอ่ะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมนักร้องตลกตลกถึงต้องมีลูกสวยขนาดนี้หรือ
น่ารัก เพราะอะไร
อ้าว
พ่อหนูเป็นตลก
พี่
แหม ก็ได้แม่เขานั่นแหละ ส่วนมาก
ไม่ได้พ่อเลยสักนิดนึง
ความสูงได้พ่อไง
เออ
สูงพ่อสวยแม่
ครับ
ถ้าสวยพ่อสูงแม่แย่เลยครับ แม่เขาก็ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้เหรอคะอุ้ยแสดงว่าลูกหนูก็มีหวังที่จะสูง
เนี่ยฮะ
โอ
ขนาดนี้
้มี
ฮะ
อ๋อ
สิทธิ์มีอะไรที่เหมือนกันมั้ง
อันที่เหมือนกันก็คือชอบร้องเพลง
ครับ
อืมใช่
ครับ
แหล่แหล่ได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ได้ค่ะ
คุณพ่อ
นิดนึงอ่ะนิดนึงนิดนึง
ได้ค่ะ
นิดนึง
ต่อกันได้ไหมคะ
เอา
หรือพ่อแหล่เลยเมื่อเช้านี้
ตอนปิดจะเขาจะให้แหละปิดแล้วเปิดเอามาเลย
ไม่ต้องปิดอะไรไม่ต้องละแหล่เลยแหล่เลยแหล่
เอาเลยแหล่เลย
เอามา
เลยแหล่
แหล่
ขอ
เลยพ่อ
เลยค่ะ
จังหวะมา
อ่ะ
ซิงเกิลใหม่ใช้ไลกระชอน ทั้งละครตอนรับหลากล้น ฝากลาดาลูกป้าบุญโทน มาแหล่ดนค้นความเป็นไทย
พิธีกรละแน่นอนกุ๊บกิ๊บวู้ดดี้สองคนตื่นมาคุยตอนสายว่าตอนเช้าเช้าละ9
จ้ะ
โมงนั้นไงจบแล้วจะไปละที่ไหนกันดี
เอ้ย
ชมช่อง9 MCOT
ไอ้ดี
HD ถึงจะดีละพี่น้องคนละว่าจันทร์ถึงศุกร์นะระไมละมุนละตอนรับอบอุ่นวู้ดดี้ตื่นมาคุย
ราชา พี่กุ๊กใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
โอ้
มันสนุกมากเลยอ่ะคุณชอบมากเลยอ่ะ
นี่ควรจะเป็น
คุณสดเลยนะ
เพลงประจำรายการ
โอ้ดีนะ
เพลงประจำรายการเราเลย
เฮ้ยเปลี่ยนใหม่บ้างไหมเปลี่ยนใหม่ไหม
โป๊ะโป๊ะมันนะ
เอามา
เอาเป็นแบบสไตล์แบบนี้บ้างไหมเป็นแบบไทยๆตื่นเช้ามาเด็กไทยจะได้รู้จักเพลงแหล่บ้าง
สัก 30 วิเนาะ
เดี๋ยวเราคุยกันรอบนอกเพราะว่า
ทำให้ฟรีเลย
ก็จะขอไงฟรีใช่ไหมได้
ฟรี
คุณพูดขนาดนี้เขารู้อยู่แล้วค่ะว่าคุณจะขอ
ไม่เราชอบ
โอ้
ฟังดูแล้วมันคึกคักมันมีความสุขนะ
โอ้
พูดถึงเรื่องของดนตรีแล้วก็การเต้นเนี่ยนะได้ข่าวมาว่ามีท่าแปลกๆโก๊ะๆนั่นนี่ใช่ไหมไม่ได้
หนูชอบใช่
ก็
เซ็กซี่อย่างเดียวใช่ไหม
ไหมลูก
ใช่ค่ะโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนสนุกค่ะแล้วก็
สายฮาไหมสายฮา
สายฮาสายรั่วเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
รั่วเหรอเรา
รั่วอยู่ค่ะ
ได้เหรอ
เอาเพลงมาเลยดีกว่าเชิญตรงกลาง
เอาไหนลองสิเท่า
เอาเลยเหรอคะ
มารั่วให้พี่ดูหน่อยรั่ว
พี่ไหมคือตอนนี้พี่ท้องหนูเต้นแทนพี่ได้ไหม
และดารั่ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เอา หมดเลยละดา เออละดาเอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยทำไม
คือตอนที่หนูเต้นสวยเมื่อกี้พ่อยังนั่งแค่นี้ แต่พอเต้นอย่างนี้พ่อ
จริงๆมันอยู่ในสายเลือดไงอยู่บ้าน
ผมยังไม่เคยเห็นเขาเต้นเลย
จริงๆมันฝืนไหมเซ็กซี่บางทีมันฝืนไหม
มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
ไม่ฝืนหรอก เป็นพี่ๆไม่ฝืนสวยก็ได้เซ็กซี่ก็ได้แบบน่ารักก็ได้ตลกก็ได้
โอ้ย
แต่สวยอย่างนี้เขาเคยประกวดนี่มิส
มิสทีนไทยแลนด์
ใช่
ครับ
ค่ะปี 2013
ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ตำแหน่ง Miss Smart Teen ค่ะเข้ารอบ50คนค่ะ
โอ้เก่งจังเลยแล้วตอนนี้ถ่ายละครอยู่ด้วยใช่ปะคะระดา
ใช่ค่ะมนรักอสูรค่ะ
อยู่ช่อง
อยู่
พูดได้เหรอพูดไม่ต้องเอา
อ๋อที่แบบไม่ได้ปุ๊บไม่ได้
พูดไม่ได้ค่ะ
จะพูด
ไม่ได้
เขาอุตส่าห์บอกมาว่าพูดไม่ได้พี่กุ๊กกิ๊บ
อ๋อโอเค
พูด
sorry
เดี๋ยวก่อน
ไม่เราแค่อยากรู้ว่าเป็นแบบเป็นในช่องใช่ไหมหรือว่าเป็นแบบ
นะ ทำไมเราจะพูดชื่อช่องไม่ได้เดี๋ยวมันอยู่ช่องอื่นถูกไหมล่ะ
เป็นออนไลน์
ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ช่องอื่นไม่แต่เราแค่อยากรู้ว่าแบบอยู่ในช่องหรือว่าเป็น
เราจะเน้น
เราคือ
ออนไลน์
MCOT HD
ค่ะ
ช่องเราไม่มีความคับแคบเรื่องแบบนี้อยู่ช่องไหนอ๋อช่องอะไรฮะ
เอา
ช่อง8 ค่ะ
ช่อง 8 ติดตามด้วยแล้วกันนะ
โอ้โห
เล
ครับ
คุณนี่น่ารักมากเลยคุณน่า
ิศ
ไม่
รัก
อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวก่อน
มาก
ไม่ผมจะบอกให้เลยว่านโยบายช่อง9
คุณครับ
MCOT HD ของเราเราจะพูดเสมอมาว่าไม่ว่าคุณจะเป็นดาราจากไหนจากช่องสังกัดไหนเราสนับสนุนเราคือพี่น้องวงการเดียวกันแล้วเราอยากให้ประเทศไทยมันเป็นแบบนี้
อ๋อ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามาแบ่งกั้นเขตเขิดอันนี้ห้ามเข้าช่องนั้นห้ามเข้า
โอ้โห
ไม่แต่
ช่องนี้
คุณวู้ดดี้น่ารักมากเลยเนี่ย
ว่าเดี๋ยวนี้คน
ฮะ
ไม่ได้เล่นแค่ในช่องไงเข้าใจไหมคนเดี๋ยวนี้เล่นในไลน์ทีวีมีอะไร
โอ้ย
อ๋อ
อย่างนี้เยอะใช่
หลากหลายมาก
ค่ะ
เราในหาอยู่ในวงการต้องช่วยเหลือกันและกันนะครับเดี๋ยวพูดถึงซิงเกิลหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
นี่แชะ
แชะแชะ
ค่ะ
แชะแชะ
ยังไงฝากได้ยังไง
แชร์อยากเซลฟี่กับเธอค่ะก็สามารถ
2ล้านแล้วไม่ใช่เหรอวิว
เกือบ2 ล้านแล้ว
โอ้เยอะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะก็สามารถติดตามชมได้ทาง
มาก
YouTube อาสยามมิวสิกค่ะ
ค่ะโอ้ยแล้วมี IG มีอะไร Instagram
IG ก็ lada_อาสยาม
ขึ้น เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้ ไปโหลดกันได้ไปฟังกันได้
ไม่ได้ขอบคุณ
MV น่ารักจังเลย
ลาดาอย่างเดียวแต่ขอบคุณพ่อนะที่มา
โอ้ครับขอบคุณ
ใช่
โอ้โห
มากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
รู้
ค่ะ
มากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าอะไรรู้ไหม รู้ว่าจริงๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้
ใช
ครับใช่ครับ
่
แต่พ่ออุตส่าห์มาให้
คือ
แล้วมาแหล่เราฟังด้วย
ไม่ไหนก็ขับรถมาแล้วไง ผมเป็นคนขับรถให้เขา
ครับ
โอ้
โอ้ยน่ารักจัง
ย
มันเป็นหน้า
เลยคอยส่ง
คือ ไม่ค่อยไว้ใจผู้ชายมาขับรถลูกสาว
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะเขามีแฟนหรือยัง
โอ้ยังครับ
ยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่เขาบอกเขาจะไม่ม
แล้วถ้ามีแฟนเนี่ยีต้องผ่านด่านพ่อก่อนไหม
หลายด่านอยู่เลยค่ะคุณแม่คุณพ่อค่ะ
โอ้หลาย
เอานี่นะพ่อเปลี่ยนสีแล้วนะเมื่อกี้ยิ้มยิ้ม พูดเรื่องแฟนหน้าเปลี่ยนสีแล้วนะชักสีหน้านะนี้แต่เช้าแล้วนะ
หวังว่าเราคงจะได้
เขายังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่
เอ
มาบ่อยๆนะพี่นะ
ได้ครับได้ครับ
มาแบบไม่มีเหตุผลมาแหล่กันตอนเช้านี่แหละ
ได้
กิฟวันหลังเราไม่มีอะไรทำเราเชิญพี่มาแหล่ดีกว่า
ใช่ถูกต้องแต่
เนาะ
ได้เลย
ว่ารายการเราน่าจะเปิดด้วยเพลงแหล่แบบนี้ดีมากเลย
แล้วไม่ต้องมีเอาจังหวะอย่างเดียวมันสนุกดี่
ใช น่ารัก
ชาวบ้านจะได้ตื่น
ค่ะได้
เช้าเช้ามาต้องโป้งเช้งโป้งเช้ง
มันจะได้เข้ากับชื่อตื่นมาคุย
เออได้จะได้ดีฮะ
ดีไหมดีไหม
ดีค่ะวัน
ดี
ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
นี้ขอบคุณพี่บุญโทนแล้วก็น้องลาดามากค่ะขอบคุณนะคะฝากด้วย
พักกันแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ 0817431993 ครับ
นี่รู้หรือยัง
ว่า
ตอนนี้เนี่ยนะ
ยัง
มีคลิปคลิปหนึ่งดังมากในโลกโซเชียล
จริงเหรอ
อะไรหรอ
จริงๆ กดเลยดิกดเลย
อ๋อ subscribe ใช่ไหม
อ๋อคลิปใน
เออ
Woody Talk Channel
ใช่แล้ว
เอากดเลย